ที่บริเวณลานหน้าราชานุสาวรีย์พระเจ้าพรหมมหาราชที่ว่าการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นายประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอแม่สายเป็นประธานในพิธีส่งตัวทหารใหม่เข้ากองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพันตรีอธิพจน์ตุลศรีใสสตรีอำเภอแม่สายกล่าวรายงาน โดยได้พบปะและให้โอวาทแก่เหล่าทหารใหม่ลูกหลานชาวอำเภอแม่สายที่จะเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งทับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ นาย โดยจะเข้ารับราชการทหารแบ่งออกเป็นที่สังกัดมทบสิบสามลพบุรีมทบสามสิบสามเชียงใหม่มทบสามสิบสี่พะเยาและมทบสามสิบเจ็ดจังหวัดเชียงราย โดยมีบรรดาเพื่อนและญาติมิตรผู้ปกครองของทหารใหม่มาร่วมส่งตัวกันเป็นจำนวนมาก ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโกรกขี้หนูตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นายพยุงรัตน์ชาเรืองเดชรองประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นายสมศักดิ์แมนไทยสงฆ์นายกเทศมนตรีเมืองชุมเห็ดร่วมเป็นพยานการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโกรกขี้หนูและวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกพืชผักสมุนไพรอินทรีย์เพื่อการแพทย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันร่วมมือส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตศึกษาวิจัยและการแปรรูปกัญชาเป็นพืชสมุนไพรไทยตามแนวทางของพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษที่เปิดโอกาสให้มีการขออนุญาตให้กับประชาชนใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ในการรักษาและประโยชน์ทางการแพทย์ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการและชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งในข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ผู้ร่วมดำเนินการจะดำเนินการจะทำการผลิตและแปรรูปกัญชาไม่เกินปริมาณและระยะเวลาที่กำหนดไว้ในโครงการ ด้านนายโอฬารชูเกียรติสกุลประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกพืชผักสมุนไพรอินทรีย์เพื่อการแพทย์เชิงท่องเที่ยวครบวงจรกล่าวว่าโครงการดังกล่าวที่เกิดขึ้นเพื่ออยากให้ทุกภาคส่วนรวมถึงประชาชนทุกคนได้เข้าถึงในเรื่องการใช้น้ำมันจากกัญชาเพื่อมิติสุขภาพของคนในชุมชน และที่สำคัญที่สุดทางภาครัฐและภาคเอกชนได้มามีส่วนร่วมเพื่อต้องการให้เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นทางเลือกของคนในชุมชนสามารถปลูกได้ผลิตได้และส่งออกจำหน่ายได้ก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและพัฒนาให้เป็นพืชเศรษฐกิจได้มากขึ้น วัฒน์แสนทุปีรายงาน ที่ห้างสรรพสินค้าแมคโครตำบลพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการปลัดจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางวัฒนาวงศ์ตระกูลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีนำข้าราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานพนักงานลูกจ้างแรงงานบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสาขาจังหวัดจันทบุรีและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีร่วมกับคลังเลือดโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีได้นำรถโมบายเคลื่อนที่และเจ้าหน้าที่ออกรับบริจาคโลหิตและอวัยวะเพื่อนำไปใช้ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาล ซึ่งปัจจุบันหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีจำนวนโลหิตในธนาคารเลือดลดน้อยลงและบางครั้งไม่เพียงพอในการใช้งานในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เจ็บป่วย จรัญบรรยงเสนารายงาน ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าไต่ฟิล์มแสงจันทร์สว่างตราสองสามเขตคลองใหญ่ได้โพสต์คลิปและข้อความว่าพบสัตว์นำโชคแห่งท้องทะเลหรือฉลามวาฬมาเวียนรอบเรือหนึ่งรอบแล้วก็ไปพิกัดหลังเกาะกูดจังหวัดตราดห่างจากเกาะกูดประมาณสิบไมล์ทะเล โดยหลังจากที่โพสต์ลงเฟซบุ๊กแล้วได้มีผู้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นและแชร์กันเป็นจำนวนมากสำหรับฉลามวาฬในท้องทะเลนั้นไม่ค่อยได้พบเจอกันได้บ่อยมากนักแต่เนื่องด้วยทะเลมีความอุดมสมบูรณ์โดยระยะนี้ทะเลปราศจากการรบกวนจากเรือต่างๆทำให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยจากการสอบถามเจ้าของคลิปเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าได้พบเห็นฉลามวาฬตัวนี้เข้ามาแหวกว่ายใกล้ตัวเรือหนึ่งรอบตนจึงถ่ายคลิปเก็บไว้เนื่องจากถือว่าเป็นภาพที่หายากโดยชาวประมงจะเรียกกันว่าเป็นสัตว์นำโชคแห่งท้องทะเลและฉลามวาฬซึ่งจัดเป็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่นักดำน้ำต้องการจะพบเห็นตัวและถ่ายรูปมากที่สุดเนื่องจากไม่สามารถจะพบเห็นกันง่ายๆโดยได้โผล่พ้นน้ำขึ้นมาบริเวณข้างเรือและแหวกว่ายวนเวียนรอบๆเรือก่อนที่จะว่ายหายไปและการที่พบฉลามวาฬภายในท้องทะเลจังหวัดตราดนั้นเป็นสัญญาณที่ดีว่าท้องทะเลมีความอุดมสมบูรณ์ด้านแหล่งอาหารทำให้มีฉลามวาฬออกมาหากินแพลงก์ตอนและสัตว์ทะเลขนาดเล็กเป็นอาหาร ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายยงยุทธถนอมศรีมงคลในอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการขายสินค้าออนไลน์ให้กับผู้ที่สนใจจำนวน ยี่สิบ คน ซึ่งกำหนดอบรมระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สอง กันยายน รวม สาม วัน ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้ผู้รับการฝึกอบรมสามารถใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการทำธุรกิจ เกิดทักษะความรู้ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน และสามารถพัฒนาด้านเทคโนโลยีเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพให้กับการเสนอขายสินค้าออนไลน์ด้วยเทคนิคต่างๆต่อไปได้ ด้านนายโกเมศปิยพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสตูลกล่าวว่าทางสำนักงานได้รับแจ้งจากจังหวัดสตูลว่านางสาวพรสุดาตุกังหันอายุ สี่สิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สองทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลสาคร อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล มีหนังสือกราบบังคมทูลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณให้ทรงรับบุตรชายคือเด็กชายวัชพัฒน์ทิพย์สุวรรณอายุ สี่ ปี เจ็ด เดือนซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมหมวกไตปัจจุบันรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ให้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์เนื่องจากครอบครัวตนมีฐานะยากจน ซึ่งทางจังหวัดสตูลได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ปรากฏว่านางสาวพรสุดาต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับการจัดหาอาชีพ หรือฝึกอาชีพ เพื่อสามารถทำงานเลี้ยงดูบุตรได้ โดยสนใจในการขายสินค้าออนไลน์ เกี่ยวกับเทคนิคการขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งนอกจากทางสำนักงานจะจัดฝึกอาชีพกับนางสาวพรสุดาแล้ว ยังได้กำหนดฝึกอบรมให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วย นิตยาแสงมณี รายงาน